สองคู่มวยเดือดโคตรน่าดูบอสชาตรีเพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆระหว่างรถถังน้องโอและนาบิลแฮกเกอร์ตี้โอ้โหบอกเลยว่าเป็น2คู่ที่แฟนมวยชาวไทยเนี่ยตั้งตารอดูตั้งตาที่จะอยากชมแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอมาพูดถึงคู่ระหว่างรถถังกับน้องโอก่อนนะครับคู่นี้เนี่ยแฟนมวยก็ได้คาดการณ์ไว้แล้วนะครับว่าได้เจอกันแน่นอนนะครับโอ้โหบอสชาตรีก็ได้ประกาศไปแล้วว่ารถถังเนี่ยจะได้ป้องกันแชมป์โลกกับน้องโออย่างแน่นอนนะครับเพื่อหาตำแหน่งแชมป์ตัวจริงนะครับตำแหน่งแชมป์วัน MuayThai รุ่นฟลายเวทนะครับหรือไอ้รุ่น 135 ปอนด์นะครับโอ้โหรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเป็นรุ่นที่คนไทยต่อยเยอะนะครับแทบจะเท่าๆกับรุ่นแบนตัมเวทเลยนะครับรุ่นนี้ก็มีทั้งรถถังซุปเปอร์เล็กน้องโอก้องธรณีแล้วก็มีเจ้าเสือใหญ่อีกด้วยนะครับที่เพิ่งโผล่เข้ามานะครับโอ้โหโดย ไอ้รถถังกับน้องโอเนี่ยเพิ่งจะเตะบอลด้วยกันมานะครับโอ้ก็บอสชาตรีเนี่ยก็ได้ประกาศแล้วครับว่าเจอกันโอ้โหคู่นี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นมืออาชีพสูงอยู่แล้วนะครับบนเวทีเนี่ยมันไม่มีความพี่น้องอยู่แล้วมันต้องจัดหนักใส่เต็มกันอยู่แล้วนะฮะ ถ้ามาส่องสามความหลังของทั้งคู่รถถังก็เอาชนะคะแนนเดนิสพูลิสชนะคะแนนจาขอบสมิธแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มโหดนะครับทุบน็อกทาเครุแค่ยกแรกนะครับในศึกวัน172ที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็สามความหลังของน้องโอเนี่ยก็แพ้คะแนนเคมรันนาบติแพ้คะแนนก้องธรณีแล้วก็กลับมาแก้มือล้างตาเอาชนะก้องธรณีได้นะฮะ ถ้าถามว่าคู่นี้ใครเป็นต่อมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ารถถังเนี่ยเป็นต่อน้องโอนะครับด้วยฟอร์มการชกด้วยสภาพร่างกายความสดนะครับรถถังเนี่ยฟอร์มการชกช่วงหลังก็ดีกว่านะครับ อาจจะขึ้นมาแล้วเป็นต่อ 5 4 3 2 2 1 ไปไกลสุดเนี่ยอาจจะแค่ 5 3 7 4 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งความเป็นไปได้ที่คู่นี้จะเจอกันในศึกวัน173เนี่ยมันค่อนข้างลิบหลีนะครับเพราะว่าในศึกวัน173เนี่ยประกาศคู่ชกมา 5-6 คู่แล้วนะครับโหไร้วี่แววของคู่น้องโอกับรถถังนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นศึกวัน174หรือเปล่านะครับที่จะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีปีหน้านะครับโอ้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะฮะ มาดูคู่นี้กันบ้างนะครับที่บอสชาตรีเพิ่งประกาศไปเหมือนกันนะฮะคู่ระหว่าง นาบิลกับแฮกเกอร์ตี้นะครับโอ้โหโดยคู่นี้เนี่ย ยังไม่รู้นะครับว่าจะชกกันในกติกาไหนนะครับโอ้โหจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งของแฮกเกอร์ตี้ที่แฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์หรือเปล่าหรือว่าเป็นกติกา MuayThai ที่นาบิลเป็นแชมป์นะครับโอ้โหก็ต้องรอลุ้นนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับเป็นศึกระหว่างไทยกับอังกฤษนะครับโอ้โหนาบิลเนี่ยก็ไอ้ฟอร์ม3ไฟต์ล่าสุดเนี่ยช่วง ไอ้ชกหลังๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับเอาชนะ3ไฟต์รวดเลยชนะซอลินอูชาน็อกเจ้าไอ้ นิโคคาริโลแล้วก็ไฟต์ล่าสุดเนี่ยแก้มือล้างตาเอาชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กมาได้แบบสวยๆงดงามชี้แบบว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเกือบโดนน็อกแล้วนะฮะเกือบโดนปิด job แล้วโอ้โหแต่ก็เอาตัวรอดไปได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่านาบิลเนี่ยช่วงนี้ทั้งสดทั้งใหญ่ทั้งยาวแถมเก่งอีกด้วยนะครับโอ้โหยากที่ใครจะต้านทานนะครับ ไอแถมชั่วโมงนี้เนี่ยไม่มีใครถามหานาบิลเลยนะครับแบบว่าคงไม่มีใครอยากเจอเขานะครับโอ้โหแต่ว่า มันเส้นทางมันทางมวยของแฮกเกอร์ตี้มันก็หนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็รั้ง ranking อันดับ 2 ใน MuayThai รุ่นแบนตัมเวทนะครับมันทำให้หนีไม่พ้นนะฮะต้องเจอกับนาบิลอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นกติกา MuayThai หรือว่าถ้าจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยนาบิลก็ไอชกได้นะครับจะมาชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้ก็ได้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของแฮกเกอร์ตี้ก็เอาชนะน็อกฟิลิเป้โลโบแล้วก็แพ้น็อกให้กับซุปเปอร์เล็กแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเอาชนะ คะแนนเจ้าเวยลุยมาในศึก ONE 171 ที่กาตาร์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยสดเหมือนกันนะครับมีทั้งความสดทั้งความแข็งแรงนะครับที่สำคัญเนี่ยแฮกเกอร์ตี้ก็ชกกับคนไทยมาแล้วตั้งหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องโอรถถังซุปเปอร์เล็กนะครับก็ผ่านหมดแล้วนะครับเจอกับนาบิลเนี่ยโอ้โห แต่ว่าผมมองว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยคงไม่อยากเจอสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่านาบิลเนี่ยโอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งเก่งนะครับแต่ก็มันก็ต้องชกกันอยู่แล้วนะครับเมื่อบอสชาตรีประกาศแล้วมันเลือกไม่ได้นะครับมันก็ต้องใส่กันให้เต็มที่แล้วนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า คู่นี้เนี่ยจะได้ชกกันในศึกไหนนะครับในศึก ONE 173 ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นศึก ONE 174 ที่ไทยที่ Impact ในช่วงต้นปีหน้านะครับก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะฮะ ผมแถมให้อีกคู่แล้วกันนะฮะคู่ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับยูกิโยซาเนี่ยโอ้โหความเป็นไปได้ที่จะซัดกันในศึก ONE 173 เนี่ยมีมากกว่า2คู่ ที่ผมพูดมานะเพราะว่ายูกิโยซาเนี่ยก็ไป นั่งแถลงข่าวกับบอสชาตรีด้วยนะครับเหมือนจะบอกไกลๆว่าไอ้ยูกิโยซาเนี่ยก็มีคิวชกในศึก ONE 173 ที่ญี่ปุ่นด้วยนะฮะอาจจะเจอกับซุปเปอร์เล็กหรือเปล่านะครับคู่ชกที่เป็นไปได้มากสุดเนี่ยคือซุปเปอร์เล็กนะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็อยากเจอเหมือนกันนะครับซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าผมเนี่ยจะเป็นฝันร้ายให้คุณเองนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไงนะฮะโอ้คู่นี้เนี่ย ก็ท้าทายกันไปมานะครับยูกิโยซาก็ไม่ยอมเหมือนกันประกาศว่าอยากเจอซุปเปอร์เล็กนะครับอยากรู้ว่า พิษแข้งของซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนนะครับโอ้โหมันก็ต้อง รอลุ้นนะครับว่าคู่นี้เนี่ยจะได้ชกกันในศึก ONE 173 หรือเปล่านะครับแต่ความเป็นไปได้เนี่ยมันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดกับผมกราบขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามข่าวสารวงการ MuayThai คลิป MuayThai ติดตามได้ที่ @py24 @py24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม